สวัสดีครับตอนนี้ผมก็จะมาในเงื่อนไขของตัวปลั๊กนะครับ พวกนี้ครับที่เห็นอยู่เรียงรายแกะให้ดูอยู่นี่ครับก็จะมีพวกปลั๊กราคาถูก ที่หาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง 20 หรือว่าปลั๊กในพวกซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างร้านต่างๆนะครับก็จะแยกๆกันไปนะครับอันดับแรกเราก็จะมาดูตัวน้อยก่อนเลยนะครับตัวนี้พวก ปลั๊กจากพวกร้านทุกอย่าง 20 หรือพวกปลั๊กราคาถูกที่ขายตามตลาดนัดนะครับพวกนี้นะครับ จะเห็นว่าตัวทองเหลืองเนี่ยครับ จะเป็นแบบบางๆนะพวกนี้จะทนกระแสไม่สูงนะครับ กินแอมป์ได้ก็ถ้าตัวเขาจะ safe ไว้ที่ประมาณ 5 แอมป์จะไม่เหมือนกับพวกปลั๊กที่เป็นพวกของในห้างหรือของมีแบรนด์จะเห็นเกรด ทองเหลือง ทองแดงพวกนี้นะครับ ในการใช้พวกนี้ก็จะหนากว่านะครับ สล็อตเสียบก็จะดูดีกว่านะครับตัวนี้ส่วนตัวของปลั๊ก 20 บาทพวกนี้ก็จะมีพวกร้านถูกๆก็จะมีกาวหลอกนะครับ ไม่มีช่อง ไว้เสียบสายกาวนะครับตัวนี้ก็คือเป็นขาลอยไว้เฉยๆส่วนถ้าพวกมีแบรนด์ หรือว่าพวกนี้ก็มาตรฐานขึ้นมาอีกนิดนะครับก็จะมี นะครับสายกาว สวิตช์ปิดเปิด นะครับ แล้วตัวนี้ก็ฟิวส์นะครับ overload ในกรณีที่กระแสเกินพวกนี้ก็จะตัด ส่วนอีกแบบหนึ่งก็ถ้าเป็นแบบพวกนี้ก็จะมาอีกเกรดหนึ่งคล้ายๆกันนะครับแต่แค่ตัวนี้มีแค่สวิตช์อย่างเดียว on off โดยปกตินะครับเวลาเราใช้งานพวกปลั๊กพวกนี้ ส่วนใหญ่เขาจะดึงเข้าดึงออกบ่อยๆพอไม่ใช้งานแล้วก็จะดึงออกพวกนี้จะมีผลกับตัวเต้าเสียบนะครับ เพราะว่าเวลาเสียบเข้าเสียบออกพวกนี้มันจะค่อยๆบานขึ้นบานขึ้นเรื่อยๆพวกนี้เสียบแล้วมันจะบานฉะนั้นเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยในบางกรณีที่เขาบอกว่าเลิกใช้งานแล้วให้ถอดออกพวกนี้มันก็มีผลนะครับเพราะว่าเวลาไฟมันเลี้ยงพวกนี้มันจะไฟมันจะเลี้ยงเข้าวงจรตลอดฉะนั้นถ้าซื้อแบบพวกที่เป็นแบบพวกนี้นะครับที่มีสวิตช์แยก พวกนี้ก็เหมือนกับเราถอดปลั๊กในระดับหนึ่งนะครับพวกนี้ก็ตัดไฟออก ฉะนั้นเสียบคาไว้เนี่ยไม่ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆพวกนี้ปลั๊กพวกนี้จะทนกว่าพวกปลั๊กที่ เป็นสวิตช์ทางเดียวพวกนี้นะครับเพราะพวกนี้จะกินทั้งลาย แต่ตัวนี้จะแยกลายทำงานนะครับ ลายเข้า ลายเข้าลายเข้าลายเข้าเส้นสีน้ำตาลนะครับ ส่วน neutral ก็จะเป็นแถบข้างใน ฉะนั้นกด1ตัวไฟจะวิ่งเข้าของใครของมันนะครับก็คือไฟมันเข้ามาแต่เมนแต่ละตัวแล้วก็แยกใช้งานตามจุดส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ3ขานะครับมาตรฐานไม่เหมือนกับพวก ของตัว2ขานะครับ3ขาตัวนี้ก็จะกำหนดชัดเจนนะครับว่าตัวนี้เป็นลายตัวนี้เป็น neutral นะครับ ฉะนั้นเวลาเสียบพวกนี้ปุ๊บลายชนลายพวกนี้ก็จะเข้าสายลายเส้นเดียวสาย neutral จะไม่มีไฟ วันนี้เรามาลองดูนะครับ อันนี้ปิดไฟ นะครับไม่มีนะครับเพราะว่าตัวนี้ลาย ตรงกลางตรงนี้ neutral เปิดปิด ไม่มีไฟไม่มีไฟตัวนี้ไม่ต้องกลับสายนะครับเพราะว่าตัวนี้สายมันบังคับไปแล้ว ว่าเป็นลายกับ neutral จะไม่เหมือนกับพวก ตัวของตัวอย่างพวกนี้นะครับมันจะไม่กำหนดลายกับ neutral เพราะมันเป็นสองขาที่ไม่กำหนดค่ามาว่า บังคับเป็น line หรือ neutral นะครับฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังแต่ตรงนี้ ก็เสียบตามล็อตยกเว้นแต่ทางบ้านใครที่เขาติด line กับ neutral สลับกันอันนั้นอันเดียวนะครับที่จะมีผล อีกวิธีหนึ่งนะครับสมมุตินะครับตอนนี้ผมสมมุติให้ตัวถ้าสมมติไฟบ้านเสียบนะครับถ้าเราปิดสวิตช์อยู่นะครับ เราเช็คไฟ ไม่มีตัวนี้ก็ปกตินะครับพอเราเปิดปุ๊บ ไฟจะมาทางเส้นสีแดงเส้นเดียว เส้นสีฟ้าไม่มา อย่างนี้เวลาเราปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย เครื่องก็ถือว่าหยุดการทำงานโดยสมบูรณ์เพราะไม่มีไฟมาจ่ายนะครับแต่ในกรณีที่เรากลับปลั๊ก พอกลับปลั๊กเนี่ยปกติไฟต้องเข้าเส้นสีแดงนะครับเพื่อเป็นสะพานไฟแต่ถ้าเรากลับลายกับ neutral สลับกันคราวนี้สายตัวนี้เป็นลายแทน ฉะนั้นผลในการปิดสวิตช์ตัวนี้จะไม่มีผลนะครับ เพราะลายมันโดนเข้ามาแล้วนะครับปิดปุ๊บไฟก็ยังมาอยู่ดี ฉะนั้นก็ถ้าใครใช้ปลั๊กแบบ2ขาพวกนี้ก็ให้ดูเรื่องของตัวเวลาเราเสียบด้วยนะครับเช็คดูดีๆนะครับเพราะพวกนี้จะมีไฟอยู่ฝากไว้นิดๆหน่อยๆนะครับเรื่องของพวกนี้นะครับเวลาเราใช้งานเนี่ย จะถูกจะแพงนี่ก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพวกนี้ถ้าเราใช้งานแบบสวิตช์เปิดปิดหรือถอดปลั๊กเข้าออกบ่อยๆเนี่ยฉะนั้นอายุการใช้งานพวกนี้จะขึ้นอยู่ประมาณไม่เกินสัก 2-3 ปีนะครับผมแนะนำเลยนะครับถ้ามันหลวมเนี่ย รูนั้นก็ถ้ามีหลายขาเงี้ยเลิกใช้ขานั้นไปเลยแต่ถ้ามันหลวมหมดเปลี่ยนใหม่ครับ เพราะว่าเวลาเราเสียบเนี่ยเวลามันขยับนิดนึงมันจะเกิดการอาร์คในกระแสแล้วมันจะเกิดการช็อตขึ้นมาในตัวมันเองนะครับตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ